แต่ไปตัดหนังมือแล้วก็แบบอาจจะมีทาสีเล็บ
ค่อยๆเดินดูชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน
คือว่าเอาไว้ประกอบการตัดสินคิดคอนเทนต์ให้ทั้งหมดใน EP นี้
อ่ะทำอะไรบ้างนี่ยังไม่รู้เลย
อีเจไม่คิดหาสักอย่าง
อ่ะยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรบ้าง
คือตอนแรก ตอนแรกเราจะไปไหนไป
อืม
community ไม่ตอนแรกเลยจะไปนี้ค่ะเราจะไปนี่ค่ะเราจะไปคอมมอนทองหล่อ
เธอกับฉัน อืม
ฉันก็เลยถามว่า คอมมอนทองหล่อมีอะไรให้ทำไม่มีคำตอบคือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นอ่ะฉันก็บอกอ่ะงั้นสยามไหมอ่ะเธอหล่อนบอกว่าหล่อนจะไปทรงวาดใช่ปะแต่ฉันรู้สึกว่าไปทรงวาดเดี๋ยวหล่อนเอือด
มีอะไร เออ
เดี๋ยวหล่อนจะเอือดเขาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
กรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะเป็นผักแคลอันนี้จะเป็นสูตร
อู้
signature นะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้กีกโยเกิร์ตไอ้กีกดารา
อันนี้ ไม่ตลกด้วยสยามอันดีแล้วคืออย่างไรคือหล่อนจะไปติด
ไม่ร้อน
มันไม่ร้อนหนึ่งสองคือฝนตกก็ไม่เปียกนึกออกปะ แล้วสามคือหมายว่าไหนรถจะติดแล้วแต่มันมีรถไฟฟ้าผ่าน มันเดินทางสะดวกแล้วสี่คือหล่อนจะไปติดฟิล์มมือถือเราสามารถเดินไปมาบุญครองได้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบบอกเมื่อคืนฉันก็เลยไลน์ไปบอกชีว่า อานนท์ เดี๋ยวเราจะพาไปทำเล็บ เราจะออกให้
เหรออันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
อันนี้ออกให้ออกค่าทำเล็บให้เล็บมือนะ
อ้าวไม่ได้จองแค่แป๊กเหรอ
ฉันจองไปแล้วไม่ฉันจองให้เธอไปด้วยไง
อุ้ยขอบคุณครับ
เพราะว่าเล็บ อย่างน้อยคือถ้าหน้ามันจะแย่ขอให้เล็บดีนึกออกปะแต่ว่าฉันน่ะแค่เล็บมืออยากทำเล็บตีก็ออกเอง
อืม
เสร็จปุ๊บฉันมาเห็นว่า อ้าวเปิดว่า ใช่ถ้าจะทำเล็บเท้าต้องออกเองนี่ออกให้แค่เล็บมือเท่านั้นแหละอะไร
อืม
ร้าน สักแป๊บนึงฉันก็หางตาให้เขาเห็น ว่าเหมือนลายร้านอะเด้ง
เออ
แล้วมันเป็น message ว่า คุณแป๊กคะผิดแชทหรือเปล่าคะฉันก็ผิดแชทอะไรวะก็เลยรีบเปิดดูอ๋อฉันพิมพ์ตอบกลับร้าน
คือจะด่านี่แต่ว่าผิดแชท
ใช่แล้วประเด็นคือไม่ได้ด่าแบบแค่ประโยคเดียวด่าแบบ สี่ประโยคติดอะ
โคตรแย่เลยว่ะ
เลยในส่วนของ
EP ของ After Birthday ครับมาเอาของขวัญจากแป๊กดีกว่า
ก็นี่
เริ่มแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูไอ้นี่ด้วยเคสซัมซุง ที่ช็อปซัมซุง
แทนที่จะเอาเงินไปซื้อเคสเนี่ยเอาเงินไปซื้อรองเท้าวิ่งดิ
รองเท้าวิ่งไม่ได้ซื้ออยู่แล้วเพราะ Skechers เขาให้มา เข้ามาดู เคสที่ซัมซุงก่อนนะครับแต่ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า ขอดูก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเราเข้าร้านนู้นออกร้านนี้เข้าร้านนั้นออกร้านนี้
ฟังนะ เข้าเป็น 10 ร้านแล้วเพิ่งจะยกมือถือมาถ่าย
<laughs> ก็
คือกำลังตามล่าหาเคส
ที่ถูกใจ
ซัมซุง Flip 7ให้อานนท์
เออคือ
แต่ว่าเดี๋ยวไปอาจจะซื้อด้วยเพราะว่าเผื่อซัมซุงเข้า
ซื้อเคสไปก่อนอย่างเงี้ยหรอ
ซื้อเคสไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซัมซุงค่อยเข้า
คือฉันอะ ไม่อยากตัดสินใจแบบ เออซื้อไปก่อนแล้วค่อยเอาอะไรเงี้ยแล้วไม่เสียดายทีหลัง
นึกออกใช่
ก็เลยอ่ะค่อยๆเดินดูชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน
ใช่ คือว่าเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ
ขนาดบางร้านลดถึง 20%แล้วแล้วก็ฉันก็อ่ะค่อยๆคิด
ใช่แล้ว มาในราคาหลักร้อยด้วย มันยังไม่ได้ซื้อเลย
<laughs> ที่ช็อปหนึ่ง แต่ว่าเอ้ย
ใช่
อันนู้นอันนี้
Wait, I need to put on
เคสร้านนี้ไม่ลดราคาแต่ว่า
right hand or left hand?
เรามาเห็น
How is going on?
Flip
Left or
3
อืม
ที่เหลือ 5,000 ที่เหลือ 1,500อุ้ย
1,500 มีสีเดียวเหรอครับ
เลย
Yeah.
จริงๆมีสามสีค่ะมีดำขาวชมพู
อ๋อ
อ๋อ ก็ แบบเอ้ยหรือว่าซื้อแบบว่า
It's supposed to be like this, right?
ไปใส่วิ่งขำๆอะ get feel ป่ะคุณพี่
This is smaller. I need to put my...
ค่อยถ้าเป็นฉันฉันซื้อดีไปเลยดีกว่า
Flip 3
Never mind, I can put here, I can put
แบบ
ดีมัน 5,000 6,000เลยนะพี่พี่ซื้อให้หนูเหรอ
here. Where I want.
ครับ Watch 7เหรอครับ
ไม่ล่าสุดคืออันนี้เปล่า
Okay.
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือ ล่าสุดใช่ไหมวัด
วัดแปดค่ะ
Watch 8
แปด
วัดมันจะมีวัดแปดกับวัดแปดคลาสสิก
อ๋อ
What you have?
วัดแปดคลาสสิกคือสีดำ
ตัวนั้นเป็นวัดอัลตร้า
อ๋องงไปหมดแล้ว
วัดอัลตร้า
You happy ไม่ตลก
ก็ฉันถึงบอกว่าอันนี้ก็วัดเจ 6,000
อันนี้ก็พอปะ Watch 7ก็พอแต่มันไม่ใหม่นะ
ของขวัญให้ตัวเองไง
ในการออกกำลังกายเหรอ
ใช่
Watch 8 Watch 8ก็คือ 11,000
เยอะนะ
เยอะมาก
จริงเลยค่ะเหมือนจะชนกันเลยรถเยอะขนาดนี้ ไม่ตลกเหมือนกัน
คือเจไม่เล่นนะ โอ้จริง เฮ้ยแต่สี
เปลี่ยนจากซื้อเคสนะคะ มาเป็นติดฟิล์ม
มาส่งอนงซื้อผลเพลงจ้า
ไหนคะ โอ้ยอยากไปเกาหลีแล้วอะแต่ยังไม่ได้ไปนะปีนี้
มาทราบ
เออเพราะว่าตอนนี้ล่ะค่ะเราใช้
คือนี่ก็อยากมี moment แบบแต่ก็อยากมี moment มาติดฟิล์มแบบโทรศัพท์ซัมซุงบ้าง
ยังไงคะ มาเป็นทีม Galaxy กับเราสิคะ อุ๊ย
นี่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 เป็นโฟกัสไป
ติดฟิล์มค่ะพี่ รุ่นไหนน่าจะเป็นรุ่นใหญ่ ไม่ใช่อย่าตลกเยอะเนาะคุณพี่ <laughs> อะไรนะครับ <laughs> เขาดู
มีแบบใสด้านกันมองค่ะลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนคะ
ใส่นี่น่าจะเป็นคนอีสานน่าจะเหมาะกับเรา <laughs> ใสติดฟิล์มใส
ด้านก็เหมาะด้านก็เหมาะ
ด้านก็บอกไม่บางเพราะว่าซีฟลิปเขาบางจ้ะ
แต่อานนท์เหมาะกันนี้คือคะ
อะไร
กันเสือกค่ะ
<laughs>
คือแบบว่ากันเธอไปเสือกเรื่องคนอื่นเยอะ
เธอเคยใช้ฟิล์มกันเสือกปะ
เราใช้สิ
มันไม่แต่งสีรูปยากหรอ
ไม่ยากก็แต่งหมายหมอมองตรงก็ปกตินะ
หรอ หรอ
อืม
งั้นหนูเป็นคนหนองคายหนูเอาแบบ กันเสือก <laughs> กันเสือกเท่าไหร่ครับ
กันมองจะมีตัว 1,090 บาท แล้วก็มีรับประกันให้ 1 ปีค่ะ
อ่า
แล้วถ้าแบบใสล่ะคะ
ถ้าแบบใส 890 มีรับประกัน 1 ปีเหมือนกัน
อ๋องั้นเอาแบบใสค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วที่โฟกัสที่นี่คุณพี่เขาติดฟลิปให้ฟรีด้วยนะคะใครมาแล้วบอกว่ามาจากช่องอานนท์ติดฟรีผู้เล่นเนาะคุณพี่
ด้านหลัง
ไม่ฟรีนะคะ เป็นแต่งหน้าสวยวะวันนี้ใช้ blush ของพี่ใบด้วย
อ๋อเหรอ
ชื่อลิทอิ
ลิป
ลิท
เป็นลิปไม่ใช่หรอเป็นลิปหรือเป็นบลัช
ไม่ใช่ ใช่ลิปทุกคนอย่าเข้าใจว่าเป็นลิปอีเต้เขียนว่ารีวิวอุ้ยวันนี้ได้ลองลิปของพี่ใบด้วย
เออเข้าใจว่าเป็นลิป
มันเป็น blush ปัดแก้ม
ที่มีสีสีอะนะ
ชื่อ ลิทอิด เดี๋ยวเราจะไปทำเล็บที่แป๊กจองไว้ให้ซึ่งตอนนี้บ่าย 2:40นัดไว้บ่าย 3:30
ใช่
ร้านเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
คือชื่อเราว่า X X Crew ซึ่งเราอ่ะเจอร้านเนี้ยจาก TikTok
อ่า
เออเราก็รู้สึกว่าร้านอ่ะแบบเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังแต่รู้สึกว่าเขาว่าทำดีดูจาก TikTok คนที่ไปคนนั้นอ่ะเออ
อ่าอ่า
ก็เลยดุ่มๆมาแล้วก็แบบอุ้ยทำดีหมายถึงว่าเขาอะตัดหนังเราอะ2 ชั่วโมงแบบคือเขาแบบเหมือนว่าเรามีปัญหาอะไรคือเขาแบบทำอย่างดีอะเออแล้วในราคาที่แบบ
โห
ย่อมเยา
ไอที่จองไว้ให้เป็นอะไร
เป็น ตัดหนัง
มือเหรอ
หนังหน้า แต่เป็นตัดหนังมือแล้วก็แบบอาจจะมีทาสีเล็บ
เออ อ๋อ
เออ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะคะอยากให้ลูกค้านะคะ
นะครับ
คาแคร์เข้าอานนท์หน่อยค่ะสภาพฝน
ก็เดี๋ยวฝนมันตกอีกแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ล้าง
ตายห่า
เดือนหนึ่งละไม่ล้างรถ
เช็ดเราเช็ดเราเช็ดเรามันมีนวัตกรรมผ้าเช็ดรถนึกออกปะ
เออเอาผ้ามาเช็ดรถหน่อย
เออเออ
แต่ว่ารถมันแบบ
แต่ฝนจะตกอีกแล้ว
ฝนจะตกอีกแล้วใช่ไหมมันล้างแล้วมันลอยล้างแล้วรถมันเปื้อน
ดีไหมฉันแบบไม่ ฉันนั่ง BTS มาวันเนี้ย
สีนี้
เล็บยากไหมเพื่อนพี่ทำอาชีพอะไร
ดูจากมือจากเล็บแล้วมาเชื่อ่
ใช น้องบอกคนสูงตา
เธอค่ะพูด แต่คือทำอะไรบ้างอะ
ตัดหนัง ตัดหนังกับทาสี
ก็คือเอาสีเก่าออกเหรอ
สีเก่าออกและทาสีใหม่
แล้วเปลี่ยนเป็นสีอะไร
เล็บลูกแก้ว
จริงปะเนี่ย
เอ้าเราทาลูกแก้วตลอดเราเพิ่งมีรอบนี้ที่เราทาแบบนี้เว้ย
ลูกแก้วคืออะไรอะ
แบบมันจะวาวาว
ไว้เล่นเกมเหรอลูกแก้ว
มันจะมีแม่เหล็กข้างในอ่ะ มันจะวาวอ่ะนี่ให้น้องเอาให้น้อง
เทคโนโลยีใหม่เหรอครับ อ๋อไม่อ๋อ
นานแล้วฮะ
<laughs> ไม่ค่อยทำเล็บอ่ะพี่ ผ่านไป1 ชั่วโมงก็คือเอาเล็บออกอย่างเดียวเลย
ใช่
อืม
มัน feel คือ ดูรู้ว่าเป็นนิ้วคนอ้วนอ่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่น้ำหนักลงแล้วเนาะ
หนูอ่ะกลางมือใหม่ คือนี่ คือนิ้
เบื่อพวกไม่มีอันจะกินวะ
วค่อนข้างที่จะ อ้วน
อืมนี่ ตีนไก่
ไม่ค่ะตีนไก่ยีมุงค่ะ
แปลก ถ้าตัดเล็บเท้าทำไมนะ
จ่ายเอง
พี่คนนี้ไหมที่แบบว่าอ่านไลน์เธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีหลายทีม
อ๋อ แปลกไปวีนใส่พนักงานใน
ไม่ได้วีนแล้วไม่แบบ
ไลน์ Official ครับ
inner ด้วยความวีนอานนท์ด้วยนะว่าจะตัดเล็บตีนก็จ่ายเองสิ <laughs> นี่จ่ายเล็บมือให้เราจะมาจ่ายเล็บตีนอีกอุบาท
ซึ่งเดี๋ยวระหว่างรอแป๊กนะครับแล้วก็ตัดเล็บเท้า เพราะว่า
อ๋อก็เลยแอดมินบอกว่าผิดแชท
ผิดแชทหรือเปล่าคะพี่แป๊ก่
ใช ใช
แอดมินบอกพี่แป๊กคะพี่แชทหรือเปล่าคะรีบขอโทษเลย
่
เออคนแบบ
คือเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นเล็บขบ
อ่ะ
เหมือนในแบบ ใน TikTok ที่เขาเป็นกันนะคุณพี่
ที่เขาแบบ
ที่แงะและสะใจอะโอ้โหยังมีความฝันว่าอยากเป็นเล็บขบแต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเจ็บก็เลย
กัดแล้วก็ดึงอ่ะ เจ็บมาก
ไม่แล้วน้องบอกว่า
ฝันน่าจะ
คนลุกเลยนี่
เป็นอยู่นะครับน้องบอก
คนลุกนะ
ว่า อันนี้ก็เหมือนนะครับ ไม่ต่าง
เออจะมีแบบว่า
ใช่มันแบบถ้าหนังแบบ
น้องบอกว่าใช่
เอ้ย
ถ้าหนังแบบเนี้ยมันโอกาส
ใช่ไหม
โอกาสเป็นง่ายนะ
มันจะมีแบบ เล็บขบแบบ
มันง่ายมากเลย
ง่ามปูเลยนะคะนี่เป็นง่ามปูหรือว่าอันนี้เล็บขบแบบหนังนะคะอย่างเงี้ยเห็นไหมเราดูเยอะ
ถ้าใส่ผ้าใบเดินเดินเยอะๆอะโอเค
กิน
ใช่ไหมครับ
กินตอนกินข้าวปะดูตอนกินข้าวปะ
ตอนนอน
ตอนนอน
ก่อนนอนต้องดูเล็บขบ หลังๆก่อนอันนี้ดูแคะหูไม่ค่อยเท่าไหร่ละแคะหู เออดูแบบตัดอันนี้เล็บขบ
กลัว ไม่เคยหมายว่าเคยไปตัดเล็บขบจริงๆมันน่ากลัวนะเว้ยคือเขาฉีดยาชาจนแบบนิ้วเราบวมแล้วเขาก็จะค่อยๆนวด
เขาไม่ได้ฉีดยาชา
อันนั้นมันน่ามันไม่ใช่จริงๆมันต้องไปตัดที่โรงพยาบาลจริงๆมันไม่ถูกหลักสาขาลักษณะ
ไม่ใช่ โรงพยาบาลตัดไม่เป็น
จริงเหรอ
โรงพยาบาลตัดไม่เป็นโรงพยาบาลเขาดึงเล็บนะคะหนู
โรงพยาบาล
ก็ดึงสิ
ถ้าไปโรงพยาบาลคือเสียนะเล็บอย่างเดียว
เสียแบบไปทั้งเล็บเลยอ่ะ
ใช่
เอาไปร้านแล้วแบบอ่ะเขาแสะได้ เห็นไหมนะ
มีลูกค้าคนแรกเลยที่อยากเป็นเล็บขบเลยอะ
อยากไปเล็บขบแล้วก็อยากถ่ายลง
เออ
TikTok มันก็จะล้านวิวจบ เห็นไหม
คือหากินง่ายเกิน
<laughs>
แล้วแบบไม่แล้วหมายถึงว่าอานนท์ก็จะทำตัวสกปรกไปเรื่อยๆอ่ะแบบเดินเท้าเปล่าอ่ะ
แต่
แต่ว่า
เพื่อให้ตัวเองเป็นเล็บขบอ่ะ
มันง่ายนะ
โนเล็บขบมันเกิดจากการแบบเราตัดไม่หมดตัดเล็บเองแล้วตัดไม่หมดเออ
ใช่ใช่ ใช่ก็เลยถึงบอกว่าง่ายที่จะไปเล็บขบอ่ะ
โนเป็นเล็บขบป่ะสรุป
ไม่เป็นค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอฮะ
แค่ตัดเล็บเฉยๆแล้วก็แงะให้นิดนึง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเอาความสะใจเฉย เข้า IG ไม่ได้ กูต้องทำยังไงกับ
ทำไมอ่ะ
งงอ่ะ
ไม่ต้องไปทำกับคอมเปล่า
ไม่ใช่ คือเวลาเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ย มันจะต้องมีปัญหาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นตลอดเลย ว่ารหัสเดิมคือรหัสอะไร
ไม่จดหรอ
อ้าวทำไมต้องจดอ่ะ
จดนี่จดทุกอย่าง
แล้วกดลืมรหัสแล้วกดไปกดมา ขอตั้งสติในการ ตั้ง password ก่อนนะคะ เรียบร้อยขอบคุณนะครับพี่สำหรับ ของขวัญวันเกิด
ใช่ค่ะแบบทุกคนจะต้องมีเล็บที่สวยงาม
ไหนดูเลย ดูแบบนี้
ฉันทาสีไงฉันทาสีลูกแก้วเห็นไหม เพราะว่า แบบอย่างน้อยคือแบบให้มันมือมันจะดูขาวขึ้นเว้ย
อ๋อ
เออ พอรอบก่อนทาที่ออมเป็น ombre แดงรู้สึกว่า
อืม
ฉันไปแกะปูอะที่บ้านกินปูฉันก็แกะย่าฉันบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวแกะให้เลือดออกนิ้วหมดแล้วน่ะ
เออ <laughs>
<laughs> ฉันต้องบอกว่าย่าทาเล็บมา คือทุกคนจะเข้าใจว่านิ้วเล็บห่อเลือดอะไรบอกอ๋อไม่ใช่จ้า
อ๋อ อ่ะอวยพรวันเกิดนี้สิ
มีความสุขมากๆขอให้เป็นปีที่36ที่แข็งแรงแบบสุขภาพแข็งแรงเออแล้วก็การงานมั่นคงซึ่งมั่นคงอยู่แล้วขอให้ได้โบนัสสิ้นปีเยอะๆเพราะว่า GMMTV เขาค่อนข้างกอบโกยใน
<laughs>
หลายๆปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแบบ
เออ
นั่นแหละ
ไป